ค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้อีสานล่างกลางกรุงเทพตะวันออกใต้รับฝนตกหนักถึงหนักมาก สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมาตามเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่ามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ตากอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์ธานีภูเก็ตนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสโดยพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้เป็นส่วนใหญ่หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกของวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างรวมถึงภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โดยลักษณะของฝนยังคงตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่พื้นที่ที่มีฝนตกหนักจะมีลักษณะเป็นจุดเป็นหย่อมเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและทางด้านทิศตะวันตกของประเทศลักษณะเช่นนี้จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้จากปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากแพร่กำแพงเพชรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากแนวโน้มลักษณะอากาศที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม พื้นที่ริมแม่น้ำลำคลอง และพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำ รวมถึงพื้นที่ชุมชนเมือง ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งบางพื้นที่อาจเกิดลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังในจุดนี้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ถึงแม้ว่าบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องและมีแนวโน้มรับฝนตกหนักถึงหนักมากแต่บางพื้นที่อาจจะมีฝนลดลงโดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเมื่อฝนลดลงสิ่งที่จะติดตามมาด้วยดังเช่นเงาติดตามตัวนั่นคืออุณหภูมิที่จะปรับสูงขึ้นส่งผลทำให้หลายพื้นที่ในช่วงกลางวันจะมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยพื้นที่ใดรอคอยฝนขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆค่ะพื้นที่ใดที่มีน้ำมากฝนตกทุกวันจนสร้างความเสียหายขอให้บริเวณดังกล่าวฝนลดระดับน้ำลดลงโดยเร็วแอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านค่ะและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ